กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้บ้านใครฝนตกก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะฮะอาจจะไม่สบายนะครับผมอย่าไปตากฝนนะฮะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตในส่วนของ เอ เค นะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากๆเลยนะครับผมว่าพี่ เอ เค ไอ้ Blue Flame เนี่ย Blue Flame Draco เนี่ยหรือว่า เอ เค Upgrade เนี่ยมันจะเอากลับมาอีกหรือเปล่า นะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมได้เอา เอ เค Upgrade เนี่ยเอากลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยนะครับผมว่าภายในตู้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมเมื่อมีเซิร์ฟหนึ่งอ่ะเอากลับเข้ามาแล้วนะครับผมก็ถือว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็มีโอกาสเอากลับมาด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็วันนี้เซิร์ฟไทยก็มีกิจกรรมอีกแล้วนะครับผมเนาะก็ การแข่งขันนะครับผมเพิ่งผ่านพ้นไปนะครับผมในวันที่สี่ก็คือเมื่อวานนั่นเองนะครับผมเนาะก็แข่งขันเป็น Pro League นะครับผมแล้วก็เป็น หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับผมก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมแต่เมื่อวานนี้คนดูค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะก็จะมีกิจกรรมนี้นะครับผมในตอนนี้เนาะก็มีเป็นเอ่อลุ้นนะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน่าจะสูงสุดเลยหรือเปล่า เอ่อก็มีเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสูงสุดนะครับผมแล้วก็มีเก้าสิบเก้าเพชรด้วยแล้วก็มีชุดพี่ตูนนะครับผมที่มีแถบขั้นอธิวราเนาะแล้วก็มีคาตานะนะครับผมคาตานะอ่าตัวนี้ก็มาคู่กับเจ้าตัวตู้ซามูไรโรนินนะครับผมอันก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มสักเอ่อสี่สิบครั้งแล้วกันนะครับผมจะเอากระเป๋านั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมนะโอเค ปิดแอนิเมชันไปเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ อ่าไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะโอเคก็ครั้งแรกไม่ได้อะไรนะครับผมก็จริงๆอยากได้อยากได้เป็นในส่วนของตัวเพชรมากกว่านะครับผมเพราะว่าอย่างอื่นผมก็มีหมดแล้วนั่นเอง นะครับผมนะก็ได้เป็นกล่องศพมานะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะฮะ โอเคได้เป็นเพชรมาเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมถือว่าคุ้มอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผมเราจะเอาในส่วนของเจ้าตัวเอ่อไอ้นี่มานะครับผมอันนี้อันนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะเราเกลือมากเลยนะสี่สิบครั้ง <laughs> โอเคเราได้กระเป๋ามาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋ากันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหนผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมว่ากระเป๋าเต็มๆมันเป็นยังไงนะฮะน่าจะเป็นกระเป๋าใหม่เนาะ เอ่อกระเป๋าใหม่นะครับผมเป็นตัวไหนเอ่ย เป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับผมมาคู่กับไอ้เซตสีน้ำเงินนะครับผมที่เป็นชุดสายฟ้า เอฟ เอฟ ซี อะไรสักอย่าง เอฟ เอฟ ซี เอส นะครับผมเออใช่มันเพิ่งกระเป๋าเพิ่งมานะฮะก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมเป็นกระเป๋าแบบออกแนวแบบว่ากระเป๋าปกตินะครับผมไม่ได้เป็นรูปร่างแปลกๆอะไรมากมายนะครับผมนะแล้วก็กล่องดวงใจมันเป็นอะไรเอ่ยเราได้อะไรมาน่ะ เออเราได้อะไรมาว่ะท่านผู้ชมแล้วอันนี้มานะครับผมอันนี้ผมยังไม่มีเหรอ อ๋อมันน่าจะเป็นของใหม่เหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนะใช่หรือเปล่าผมว่ามันคุ้นๆน่ะเหมือนว่าผมไม่มีผมว่าผมแบบเคยเห็นกิจกรรมแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็อย่างอื่นนะครับผมก็จะมีตู้สุ่มตัวนี้มานะครับผมเป็นชุดอ่าชุดคู่กับตัวกระต่ายสีม่วงนั่นเองนะครับผมนะที่เพิ่งเข้ามานั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวมีอ่า skin เจ้าตัวเดรกิด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นมังกรดาวนะครับผมนะก็จะเป็นรูปเหมือนกับกลุ่มดาวนะครับผมแล้วก็มีแสงออกมาจากเจ้าตัวเดกรินั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวขออนุญาตเลือกแบนไปสองอย่างก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะแบนในส่วนของตัวชิ้นส่วนตัวละครแล้วกันนะครับผมนะโอเคยืนยันไปครั้งแรกครับผมเก้าเพชรจัดไปได้มาแล้วเป็นอะไรเอ่ยกล่องสุ่มเหมือนเดิมอ่าได้เป็นโอเคได้เป็นร่มมานะครับผมถือว่าคุ้มอยู่พอสมควรเพราะว่าร่มผมก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับผมนะโอเคยังไงโอเคได้เป็นกล่องสุ่มมานะครับผมเปิดไปเลยนะครับผมไม่เป็นอันเสียเวลานะฮะจัดไปครับผมยังไงจังหวะนี้ห้าสิบเก้าเพชรได้เป็นแว่นตาซึ่งมีแล้วนะครับผมเป็นชุดของพี่แจ๊ดนั่นเอง นะครับผมนะชุดถัดไปโอ้โหได้เป็นกล่องศพนะครับผมซึ่งผมก็มีแล้วนะฮะกล่องสุ่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอ เอ็น จัดไปโอ้โหไม่ได้ถาวรสักทีร้อยนัดตัวนี้นะฮะ จัดไปครับผม โอ้โหได้เป็นเจ้าตัวเดรกิมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น skin อะไรเนี่ยเอ่อ Dragon Galaxy นะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็ครั้งต่อไปนะครับผมสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรได้เป็นกระเป๋าอย่างแน่นอนนะครับผมกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าใหม่ด้วยนะฮะ โอเคครั้งสุดท้ายนะครับผมได้มาแล้วในส่วนของแพ็คบันนี่อิเล็กโทรนั่นเองนะครับผมเป็นของผู้หญิง นะครับผมแล้วก็กดรับตรงนี้ได้ด้วยนะฮะโอเคเป็นตัวสุ่มปกติเลย นะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเอ่อเจ้าตัวชุดนะครับผมแล้วก็ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมกล่องสุ่มเราได้อะไรมาวะช่างมันนะครับผมค่อยไปเปิดที่หลังแล้วกันเนาะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงก่อนแล้วกันนะครับผมเปลี่ยนเป็นเจ้า ตัวเคลลี่
I love feeling the wind in my hair.
แล้วกันนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนี่แยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวเลยนะฮะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับผมทรงผมเท่มากๆเลยนะครับนี่เป็นไงแล้วก็กระเป๋านะครับผมกระเป๋าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เห็นนะครับผมเดี๋ยวก็จะเป็นเอ่อแนวประมาณนี้เลยไหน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 อยู่นี่ นะครับผมก็เหมือนกับที่เราเคยรีวิวกันไปเลยนะครับผมเป็นกระเป๋ากระต่ายสีม่วงตัวนี้เลยนะครับผมแต่ผมชอบเอ่อชอบไอ้ตัวนั้นมากกว่าว่ะท่านผู้ชมที่มันเป็น เอฟ เอฟ ซี เอส นะครับผมนะเอ่ออยู่ตรงไหนเอ่ยกระเป๋า เอฟ เอฟ ซี เอส ของผมนะฮะเอ่อผมเลื่อนเลยหรือเปล่าเนี่ยผมเลื่อนเลยแล้วแน่เลยนะใช่ไหม เอ่อตาลายหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยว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 มันน่าอยู่แถบม่วงนะครับผมนะเดี๋ยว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 สักครู่นะครับผมนะไหนว่าไหนว่าไหนว่า เอฟ เอฟ ซี เอส เอฟ เอฟ ซี เอส เออเอามันหายไปไหนแล้ววะท่านผู้ชมอ้าว เฮ้ย ตาบอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห อะไรบังตาหรือเปล่าครับเนี่ยเราผมไม่เห็นวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นขอบทองเหรอ อ่าน่าจะเป็นขอบทองหรือเปล่าโอ้โหมันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย <laughs> เกินนะครับผมนะน่าจะเป็นของที่เราใส่ไว้อยู่แล้วนะครับผมมันเลยไปอยู่อันแรกเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะในของกิจกรรมในวันนี้นะครับผมอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะแล้วก็คู่หูเดกิอ่า skin ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่ค่อนข้างจะเฟี้ยวมากๆเลยเข้ากับเจ้าตัวเซตกาแล็กซี่เอ้ยเจ้าตัวเอ่ออิเล็กโทรสีม่วงมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราวับไปเซิร์ฟที่มีตู้สุ่ม เอ เค Drago กันดีกว่านะครับผมเป็น Blue อ่า Flaming Drago นะครับผมนะไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเจอกับคาบุกิของผมเช่นเดิมนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเอง นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้สุ่มกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็เป็นเขียนว่า เอ เค Blue Flame Drago นะครับผมเป็น Evo กันนั่นเอง นะครับผมนะภายในตู้นะครับผมก็จะมีกล่องสุ่ม skin ปืน เอ เค ขาวนะครับผมอ่ามังกรขาวนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ เค อะไรนะ เอ เค ขาวเขาเรียกว่า เอ เค ขาวหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้ว เอ เค ตัวนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมนะก็เป็นตัวนี้เลย ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ยังคิดว่าตัวนี้มันยังเฟี้ยวกว่าอยู่ดีนะผมคิดว่านะแต่ถ้าไม่ไม่นับไม่นับแบบว่าความสามารถพิเศษที่มันเอ่อ ยิงในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะ Ice Wall นะครับผมเจาะ Ice Wall นะครับผมนะแต่ว่า damage มันก็เอ่อมันมันเป็น damage บวกหนึ่งอัตราในการยิงบวกสองนะครับผมแต่ว่านี้ก็เป็น damage บวกสองอัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบดีกว่า นะครับผมในส่วนกล่องสุ่มอื่นนะครับผมจะมีกล่องสุ่มเจ้าเพนกวินนะครับผมนะอย่างแรกเลยแล้วก็มี skin ด้วยแล้วก็ท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับผมเน่เป็นไงเอ้าอย่างเฟี้ยวนะครับผมไมเคิลเพนกวินนะครับผมนะแล้วก็กล่องถัดไปนะครับผมจะเป็นกล่อง Blue Beach นะครับผมเป็นกล่องชุดว่ายน้ำ Blue Beach ชุดแรกเลยนะครับผมที่เข้ามาในเกมเลยนะครับผมเป็นชุดแบบ original เลยก็ว่าได้ นะครับผมก็มีแยกชิ้นให้เลยนะครับผมทั้งหมดก็มีของผู้หญิงด้วยนะครับผมแล้วก็ของผู้ของผู้ชายด้วยนั่นเองมีรองเท้ามีหมวกอะไรครบเลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นวันด้วยนั่นเองสามวันนะครับผมแล้วก็กล่องถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของกล่องสุ่มของเจ้าตัวฟาลโก้นะครับผมหรือว่าเจ้านกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมเนื้อก็มี skin ฟีนิกซ์ตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมแล้วก็มีท่านี้ด้วยซึ่งเซตไทยก็มีแล้วนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มปืน Desert Eagle นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมเป็นอ่า Cosmic นะครับผมตัวนี้ก็เป็นคู่กับเจ้าตัวโครโนนั่นเอง นะครับผมเนอะแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนอ่ามังกรไอตัวละไม่ใช่มังกรมังกรมังกรอย่างเดียวเลยนะครับผมนะก็เป็นลูกซองไฟนั่นเองนะครับผมเนอะแล้วก็กล่องถัดไปเป็นกล่องสุ่ม Black Suit นะครับผมเป็นกล่องสุ่มสูทดำนั่นเองแล้วก็เป็นกล่อง Dead Eye นะครับผมก็มีครบตามนี้เลยนะครับผมครบทุกปืนเลยหรือเปล่าเนี่ยมันมันขาดไปปืนหนึ่งหรือเปล่าโอ้ครบนะครับผมครบครบเนาะสี่ปืนครบนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องสุ่มเจ้าตัวจิ้งจอกตัวนี้นะครับผมมีตัว skin นี้ด้วย แล้วก็ของรางวัลใหญ่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นเจ้าตัว เอ เค นะครับผม Blue Flame Drago นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นเลเวลหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็ อ่าจะมีเหมือนเดิมตามนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นการเลื่อนขั้นนะครับผมสำหรับใครที่สุ่มตัวปืนไม่ทันนะครับผมนะตัวเลือกนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า อาจหลายคนเนี่ยอาจจะมีแบบหินหินอัปเกรดแบบสะสมไว้เยอะๆมากแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่มีตัวปืนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะเอากลับเข้ามาในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว เอ เค นะครับผม Blue Flame Draco นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ patch หน้านะครับผมจะมี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อัปเกรดมาอีกนะครับผมในส่วนลูกซองควงเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับผมนะแต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะมันไม่มี skin ปืนเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองเนี่ยออกมานะครับผมมันมีเพียงแค่ เอ่อ skin ปืนตัวเต็มที่เป็นลูกหัวกะโหลกเนี่ยออกมานั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็รูปย่อของ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อัปเกรดเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมานะครับผมแต่ท่าทางของมันเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้บนคลิปตัว ไอ ให้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับตู้สุ่มก็เดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปแล้วก็พูดถึงกิจกรรมสงกรานต์ในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของตู้สุ่มนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียที่นำกลับมานั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมสงกรานต์นะครับผมก็มีการเก็บเอ่อโทเค็นพระอาทิตย์นะครับผมตัวนี้เป็นดวงอาทิตย์มาแลกในส่วนของแว่นตานะครับผมลายหน้าที่เป็นการปะแป้งนะครับผมปะแป้งสงกรานต์แล้วก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้น่าจะยังไม่มีให้แลกนะครับผมนะแต่ก็มีแบบชุดแบบ preview มาให้ดูแล้วนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเอ่อ ห้าถึงสิบเอ็ด เมษายนจะเป็นกิจกรรมนี้นะครับผมเกี่ยวกับชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็วันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายนนะครับผมจะรับฟรีในส่วนของผลึกคริสตัลนะครับผมแล้วก็ท่าสวัสดีใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่ากิจกรรมของการแจกฟรีนะครับผมของท่าสวัสดีเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู